มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน และแน่นอนนะคะว่าในช่วงสัปดาห์พิเศษพิเศษแบบนี้เราก็ยังคงมีโปรแกรมพิเศษกับน้องๆรวมดาวพิเศษ
ครับ
20 คน โอ้วันนี้เข้าสู่วันพฤหัสแล้วนะคะขุมทรัพย์หนังสือนะคะที่น้องๆนะคะสะสมมาเพื่อจะมอบให้กับมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กนะคะตอนนี้ก็มีอยู่ถึง
ครับ
15,000 บาทนะหนังสืออีก
15,000 บาทครับ
48 เล่ม
ครับ
วันนี้เปิดรายการเดี๋ยวขออ่านจดหมายกันหน่อยดีกว่า
ตัวอย่างจดหมายนะครับจากจุฑารัตน์นะครับน้องเฟิร์นนะครับนี่โอ้โหพรำ
ค่ะ น้องเฟิร์นนะคะอุ้ย โอ
วาดรูปมาเลยนะครับใช้เว้ลาประมาณ4 เดือนในการวาดภาพนี้นะครับส่งมานะฮะ
ตั้งแต่รายการเราเริ่มออกอากาศนะฮะ
หนังสือโปรดก็คือองคุลีมานอ่านแล้ว
นะคะ มุ่งหวังให้ผู้อ่านตั้งมั่นในคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม
ได้ข้อคิดก็คือว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้
ใช่เรื่องทุกเรื่องอยู่ที่เรานะคะ
นี่แบบว่าชั่วๆมานี่ดีได้นะเราแค่ขี้เกียจแล้วขยันก็ได้นะครับ
นี่ อยู่ๆแบบ ใช่แล้วนะคะอยู่ที่ตัวเราเองนะคะเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองไม่มีใครเปลี่ยนเราได้นะอ้าวเรื่องของขุมทรัพย์หนังสืออยู่ที่ตัวเราเหมือนกัน
ครับ
นะน้องๆต้องเป็นคนสะสมเพื่อมอบให้กับมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กให้ได้ขอให้ทำให้ได้มากที่สุดนะคะตอนนี้เตรียมตัวเล
มา
ย
ข้อแรกเราไปคัดคนกันเลย
เนื่องในเทศกาลปีใหม่ท้าให้อ่านขอส่งความสุขให้กับทุกคนด้วยหนังสือ โอโอ 28 เกร็ดสุดฮาแบบนี้ก็มีด้วย เรื่องราวประวัติศาสตร์ทั่วทุกมุมโลกซึ่งจะทำให้ทุกคนต้องอึ้งทึ่งฮาไปพร้อมๆกันเช่นที่มาของระยะทางวิ่งมาราธอนที่มีจุดเริ่มต้นจากสงครามหรือเรื่องคำสาปฟาโรห์ที่สร้างเรื่องราวน่ากลัวให้กับผู้ค้นหานั้นมีจริงหรือเปล่าร่วมกันไขปริศนาไปพร้อมๆกันกับนักอ่านทั้ง 20 คนครับ
ก็ถือว่าเด็กมี จินตนาการแล้วก็ความคิดที่หลากหลายนะครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นะคะพูดถึงเรื่องของกฎหมายนะคะกฎหมายนี่ก็คือกฎที่ใช้บังคับบุคคลให้ปฏิบัติตามนะคะหรือเพื่อกำหนดระเบียบนะคะแห่งความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับบุคคลหรือระหว่างบุคคลกับรัฐนะคะและกฎหมายนะคะที่มีความเก่าแก่มากที่สุดนะคะก็คือประมวลกฎหมายฮัมมูราบีนั่นเองถึงเวลาท้ายคิดค่ะ
กฎหมายคืออะไรคะ
ถ้ามีคนนึงทำคนใดก่อนเขาอีกคนนึง ก็ต้องทำคืน
อุ้ยนี่คือกฎหมาย
เช่นมีคนเอาไม้แทงตาอีกคนนึง
ต้องแทงตากลับ
ใช่
อ๋อนี่คือกฎหมาย
ค่ะ
ที่ไหนตั้งเหรอรัฐไหนอะ
ยุโรป
อ๋อที่ยุโรปตั้งเลย
หนูเคยดูในโอโอ28 เกตสุดฮาแบบนี้ก็มีด้วย
ครับ
มันมีตอนหนึ่งที่มีคนรวยอ่ะขี่ม้าไปปุ๊บก็ทับคนยากจนขาหัก
เขาทำไงต่อ
เหยียบเหยียบมันก็ขับหนีไปเลย
โอ้โหนี่ประจำกรุงเทพก็เยอะชนหนีเนี่ยแล้วกฎหมายลงโทษยังไง
ก็ไม่ลงโทษ
เนี่ยจริงๆแล้วผิดไหม
ผิด
ผิดสมควรจะต้องลงโทษนะต้องกลับมารับโทษดีกว่านะ
เพราะว่าถ้าเกิดมีการแบบปาหินแต่ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้เจตนาก็อาจจะโดนกลับคืนได้เช่นกันนะคะ
เลิศกฎหมายที่ไหน
ที่ยุโรปค่ะ
ยุโรปนะไม่ใช่เมืองไทยนะ
ไม่ใช่ค่ะ
คว้างเขาคว้างกลับนี่เละเทะนะบ้านเมืองนี่
ไม่สงบ
เละตุ้มเป๊ะเลยนะ
กฎหมายของ ฮัมมูราบี คือการแก้แค้นนะคะกฎหมายก็มีอยู่ประมาณ 258 มาตราค่ะ
อ๋อนี่ก็คือกฎหมาย
ถ้าเกิดไปขโมยของคนอื่นก็ต้องโดนตัดแขนข้างที่ขโมย
ทำไมขโมยของคนอื่นไม่ถูกขโมยคืนอ่ะ
แต่มันเป็นแค่กฎหมายสำหรับชนชั้นสูงหรือคนรวยเท่านั้นค่ะสำหรับคนยากจนถ้าโดนคนร่ำรวยทำร้ายเช่นขับรถชนก็จะทดแทนด้วยแลกเงินแค่ประมาณ1 มาตรา
เหรอโอ้กฎหมายฮัมมูราบีอะไรนี่ตาต่อตาฟันต่อฟันโหดจังเลยคำถามไม่รู้จะเกี่ยวยังไงนะฟังจากพี่สายเลยครับ
คำถามนะคะ ประมวลกฎหมายฮัมมูราบีเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อประมาณกี่ปีมาแล้วระหว่างข้อกอไก่นะคะ 3,000 ปีหรือว่าข้อขอไข่ 1,000 ปี
กฎหมายเก่าแก่ฉบับนี้เกิดมาแล้ว 1,000 ปีหรือ 3,000 ปีกันแน่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
3,000 ปีหรือ 1,000 ปีนะครับกฎหมายนี้เก่าแก่
น้องๆเลือกตอบกอไก่ครับเกิดขึ้นเมื่อ 3,000 ปีมาแล้ว ตอบทั้ง 20 คนเลยครับ
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะ
3,000 ปีเพราะ
3,000 ปีนี้มันเก่าแก่มากนะคะเพราะว่า 1,000 ปีนี่ก็ไม่ใช่แล้วค่ะเพราะว่า ตอนนี้ 2,554 ถ้า 3,000 ปีมันก็จะเลยไปถึงคริสตศักราช
24 2555 แล้ว
55แล้วลูก55แล้วตอนนี้55แล้วลูก
ถ้าเลยไป 3,000 ปีมันก็จะเลยปี 2,000 ไปแล้วฮะแต่ว่าถ้าเลยไป 1,000 ปีมันก็
ยังอยู่ภายใน
ยังอยู่ภายในพศอยู่ฮะ
อ๋อ ยังทันยุคบรรพบุรุษของเราอยู่
ครับ
มันต้องนานมากๆแน่ๆเลยไอ้กฎหมายแบบนี้ว่างั้น
ต้องนานเกิน 2,000 นะคะ
อ่ะ
เพราะว่าตอบกอไก่เพราะว่า 3,000 ปีใช่ไหมคะ
ครับ
ฮาบูดาบีมันมีอยู่ในเมื่อกี้ที่เขาขึ้นมา
มีอยู่ง่ายๆตามนั้น
แล้วถ้า 1,000อ่ะทำไมแบบ 1,000 1,000ก็นานนะ
ทำไมไม่เอา 1,000อ่ะ
พันปีมันยังน้อยอยู่นิดนึงเพราะว่ามันผ่านมาตั้งนานแล้วนะ
แล้วทำไมถึงคิดว่ามันต้องนานถึง 3,000 ปีล่ะ
ก็มันนานนานมากแล้วนะ
เป็นกฎหมายที่นานนานอ๋อแสดงว่า
แล้วหนูไม่คือพี่อยากรู้ไงว่าหนูรู้ได้ยังไงว่ามันต้อง 3,000 ปีอ่ะอยากรู้ไง
เอ้า ก็หนังสือมันก็มีบอก
จบแค่นั้นแหละ
อ๋อสรุปหนังสือบอก
มันน่าจะเป็น 3,000 ปี เพราะเขาบอกว่ามันเกิดก่อนพุทธศักราชประมาณ 300 ปีค่ะ
โอ้โห คำนวณเลย
450 ค่ะ
บวก300ประมาณ 2,900 โอ้ก็ 3,000 นะเนาะประมาณนี้พอคำนวณได้นะคะอ้าวฟังคำเฉลยกันดีกว่านะคะว่าคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ
ไม่เป็นไร
น้องๆเขาตอบอย่างมั่นใจเรามาเอาใจช่วยกอไก่กันนะครับ
กอไก่อ่ะ
ประมวลกฎหมายฮัมมูราบีคือกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกผู้เรียบเรียงคือกษัตริย์ฮัมมูราบีองค์ที่ 6 ซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์แรกในราชวงศ์บาบิโลเนียโบราณในแถบเมโสโปเตเมียซึ่งประมวลกฎหมายฮัมบูราบีเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1,750 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 3,762 ปีมาแล้วครับ
เอาละโทรกันหมดอีกแล้ว
ครับ
เฮ้ยนี่เราผิดพลาดไปตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
ต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วแก้ตัวข้อ2 ไงครับ
หรือว่าผิดพลาดที่น้องๆก็ไม่รู้น้องๆเก่งเกินไป
ข้อ2ยาก
ข้อ2จัดยากเลยนะจัดหนักเลยดีกว่านะคะ
จัดยากจัดหนักเลย
เดี๋ยวไปดูนะว่าคำถามอ่านส่งเราจะยากมากยากน้อยแค่ไหนน้องๆจะตอบได้หรือเปล่าเตรียมตัวค่ะ
ข้อนี้เราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่ 2 นี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก 5,000 เอกฉันท์ทวีคูณตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ 10,000 บาทไปเลยครับ
คำถามอ่านสดของเรานะคะมีแหมเขาเรียกอะไรใบปลิวเป็นใบปลิวนะคะใบประกาศโฆษณานะคะมาให้ได้อ่านกันนะคะฝากไว้ที่พี่กบแล้วเรียบร้อยให้น้องๆอ่านกันแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
เอาละครับมาเลยเนี่ยอะไรเนี่ย bye bye ปีเถาะ
ปีเถาะลาลา ปีมะโรงมาร่วมเติมความสุขรับปีใหม่ 2012 ด้วยของขวัญราคาประหยัด ลดราคาสูงสุด 80% ของมีจำนวนจำกัดเห็นก่อนเก็บก่อนได ก่อนทุกชั้นทุกแผนก
พิเศษสุด
พิเศษสุดบริการห่อของขวัญฟรี
เมื่อซื้อสินค้าครบ
100 บาท
อะไรกันครับ
ไปโฆษณาแจกของขวัญ น่าจะเป็นห้างใหญ่ๆก็ประมาณว่าเขาลดราคาเพื่อรับปีใหม่
เป็นห้างนะ
2011 เอ้ย2012 อันนี้ก็คือปีนี้เป็นปีเถาะปีหน้าเป็นปีมะโรง ของขวัญราคาประหยัดลดสูงสุด 80% นะคะถ้าซื้อครบ100 บาทเขาฟรีห่อของขวัญด้วยค่ะ
อ๋อตามนี้เลยนะ
เขาอาจจะมีของแบบพวกของดีๆแล้วก็เอาไปซื้อให้ต้อนรับปีใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็รับห่อของขวัญฟรีแล้วเขาก็บอกว่าหยิบก่อนเห็นก่อนได้ก่อน
อะไรอะของอะไรเห็นก่อนหยิบก่อนได้ก่อนรถถัง
เขาอาจจะมีของ
รถยนต์มอไซค์
ไม่ใช่อาจจะเป็นของใช้อะค่ะ
ของใช้อะไร
ซื้อไปให้คนอื่นรับปีใหม่
อ๋อของขวัญมอบให้
หนูว่านะข้อนี้น่าจะถามว่าอะไรไม่ควรให้ในวันปีใหม่
อะไรอ่ะ
ก็เหล้าอะค่ะ
โอ้ทำไมอ่ะ
เหล้ามันไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ
อ๋อ
ถ้ากินไปก็จะเป็นโรคอะค่ะแล้วก็จะตาย
เหรอ
หนูว่าเหล้าเท่ากับแช่งค่ะ
โอ้แช่งอะไรเขาล่ะคะ
เอ้าก็แช่งให้เขาตาย
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าเหล้าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
เขาน่าจะถามว่าใบอะไรที่ทำให้ลดสูงสุดถึง 80%
ใบอะไรฮะ
ใบปลิวฮะ
เอาใบปลิวนี้ไปลด 80% ล้านลามันคืออะไรล้านลา
ล้านลามันคือมีความสุข
เหรอขอสมมติปีใหม่นี้ขอให้ล้านลานะ
ก็คือขอให้มีความสุขค่ะ
โอ้โหลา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 
มีความสุข
คือเวลาเต้นนะคะเขาส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าลันลาในการเต้นกันแล้วเต้นกันแบบก็เต้นอย่างมีความสุขกันนะคะก็เลยใช้คำว่าลันลาแทนคำว่าความสุขค่ะ
อ๋อไม่มีใครเต้นทุกๆอะเนาะ ไม่มีไม่เคยเห็นเอาละครับจะลันลาความสุขปีใหม่ยังไงนี่ไม่ทราบนะคำถามอยู่กับพี่สายไม่รู้จะลันลาหรือเปล่า
พี่ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับลันลาเลยค่ะน้องๆพี่อยากรู้อย่างเดียวเลยว่าปีมะโรงเนี่ยมีชื่อเรียกอีกปีว่าปีอะไรระหว่างกอไก่ปีงูใหญ่หรือว่าขอไข่ปีงูเล็กค่ะ
ข้อนี้ดูเหมือนน้องๆเขาจะมั่นใจกันมากครับ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
โอ้ยเอกฉันท์อีกแล้ว
เลือกแล้วเรียบร้อยหนูเลือกตอบว่าปีมะโรงคือปีงูใหญ่แล้วปีงูเล็กเรียกว่า เก่งมากปีกระต่ายอะ ปีวัว ปีลิงอะ ปีปลาทองอ่ะ
ฮะ
เออ
ทำไมถึงงูใหญ่
เพราะว่ามะเสงก็คืองูเล็กแล้วค่ะ
ถามมาลงน้องไปตอบมาเสง
เอางี้งูใหญ่เนี่ยใหญ่แค่ไหน
งูใหญ่ก็คือใหญ่มากเลย
งูใหญ่เนี่ยใหญ่เท่า BTS ไหมรถไฟฟ้า
ใหญ่
ใหญ่กว่าอีกเหรอ แสดงว่างูใหญ่วิ่งจากหมอชิดไปอ่อนนุช
กระดึ๊บครั้งเดียวไปถึงเลย
แล้วงูเล็กเล็กแค่ไหน
ตอนนี้หนูยังไม่ได้
งูเล็ก งูน้องงูเล็กไม่ใช่ไส้เดือนนะ เสียเขาหมดเลยนะชวดหนู
ชวดหนู
ฉลูอะไรครับ
หนู
ฉลูก็หนูชวดหนูฉลูหนู
อ้าวฟังคำเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วนะคะว่าน้องๆจะได้ 10,000 หรือจะไม่ได้อะไรไปฝากเพื่อนๆที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กเลยฟังคำเฉลยค่ะ
มาลุ้นกันครับว่าจะได้ขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก 10,000 บาทหรือไม่
ข้อกอไก่นั่นเอง ตอนนี้นะคะสะสมไปแล้วเป็น 25,000 อีก68 เล่มบวกเลย
ปีมะโรงเป็นชื่อปีลำดับที่ 5 ในรอบปีนักษัตรซึ่งมีชื่อเรียกอื่นๆตามสัญลักษณ์รูปสัตว์ประจำปีนักษัตรคืองูใหญ่หรือพญานาคและในบางประเทศจะเป็นรูปมังกรครับ และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือโอโอ 28 เกร็ดสุดฮาแบบนี้ก็มีด้วยมอบให้ 10 รางวัลครับ
วันนี้นะคะโอ้โหสะสมไปได้แบบเต็มๆอีกแล้วนะคะทวีคูณกันไปเป็น 10,000 นะคะตอนนี้น้องๆสะสมไปเป็น 25,000 อีก 68 เล่มแล้วนะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายโอกาสสุดท้ายนะคะต้องมาติดตามลุ้นกันว่าน้องๆนะคะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปฝากให้กับมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กได้อีกเท่าไหร่นะคะยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามรายการท้าให้อ่านกันด้วยวันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะ
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน